โมเมนต์เรื่องราวดีๆ เจ๊เกลแม่ชมเปิดบ้านรับพี่ลิซ่า BLACKPINK โซเชียลแทบแตกเลยล่ะค่ะ เมื่อซุปตาสาวอย่างลิซ่า BLACKPINK นั้นได้โพสต์เอง ไปเยือนบ้านของคุณแม่ชมพู่อารยา แถมงานเนี้ยก็ยังได้ร่วมโอน้อยออกจับกล่องสุ่มอาร์ตทอยกับน้องเกลด้วย ซึ่งสมาชิกจุ่มกล่องสุ่มยังมีต้าเหนิงเพื่อนเกลร่วมวงอีกราย เข้ากันได้เป็นอย่างดีแบบนี้สงสัยลิซ่าคงจะกลายเป็นลิซ่าเพื่อนเกลอีกคนแล้วละมั้ง แต่เฟรมเนี้ยคือน่ารักมากเลยล่ะค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าซุปตาสาววัย2 ขวบของเราเนี่ยไม่ธรรมดาเลยนะคะ ตกพี่ๆถึงแม้จะเป็นซุปตาอย่างพี่ลิซ่าเนี่ยอาจจะต้องกลายมาเป็นเพื่อนของน้องเกลอีกคนก็ได้ค่ะ ตอนนี้ลิซ่าปล่อยแต่ภาพนิ่งนะคะ ยังไม่มีเป็นคลิปวิดีโอ แต่ถ้ามีเราจะนำมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมกันค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ